ประโยชน์ของเครื่องไฮเปอร์แบริกนะคะ เราสามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคแผลเรื้อรังที่ไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นแผลเบาหวาน แผลกดทับ แผลจากการฉายรังสีรักษา ประโยชน์ของเครื่องไฮเปอร์แบริกนะคะ เราสามารถนำมาใช้ในการรักษาโรคแผลเรื้อรังที่ไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นแผลเบาหวาน แผลกดทับ แผลจากการฉายรังสีรักษานะคะ หรือว่าเป็นแผลติดเชื้อเนื้อตายก็สามารถเข้าเครื่องนี้ได้ โดยเฉพาะคนไข้ที่ หูดับเฉียบพลัน หรือตาบอดเฉียบพลัน ก็สามารถมาใช้เป็นการรักษาเสริมกับเครื่องไฮเปอร์แบริกได้นะคะก่อนที่คนไข้จะเข้าตู้เครื่องบำบัดออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ ทางโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ปอด ตรวจหู เพื่อคัดกรองคนไข้ก่อนนะคะ โดยการเอ็กซเรย์ปอดเพื่อหาความผิดปกติ เช่น มีลมรั่วในปอด หรือมีถุงน้ำในปอดนะคะ เพื่อเป็นการระวังในการเข้าออกซิเจนนะคะ ส่วนการตรวจหูเนี่ย เราจะต้องทำการตรวจเพื่อดูว่ามีการติดเชื้อหรือมีการระบายความดันหูผิดปกติหรือเปล่านะคะ เพราะว่าการเข้าตู้เนี่ยเหมือนลักษณะเหมือนการขึ้นเครื่องบิน หากถ้ามีความผิดปกติเราก็ทำการรักษาก่อนเช่นกันค่ะ วันนี้คนไข้ได้มารับการรักษาออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ วันนี้เราก็ได้เตรียมตัวตรวจร่างกายคนไข้มาเรียบร้อยพร้อมหมดแล้ว แต่ว่าก่อนจะเข้านะคะ เราก็จะมีระบบ รักษาความปลอดภัยสูงสุด โดยการที่ให้คนไข้เปลี่ยนชุดเป็นชุดโรงพยาบาลนะคะ โดยการสวมเสื้อเป็นคัตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ถอดวัสดุอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกนะคะ งดการแต่งหน้า งดทำผม เจลทาเล็บ สเปรย์น้ำหอมอันนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้องเคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อยมาก่อนนะคะ ข้อห้ามในการเข้าตู้ออกซิเจนแรงดันสูงนะคะ หนึ่ง ภาวะลมรั่วในปอดที่ไม่ได้รับการระบาย สอง มีภาวะหลอดลมตีบตันเฉียบพลันรุนแรง สาม อยู่ในระหว่างการให้ยาเคมีบำบัดบางชนิด สี่ ผู้ที่อยู่ในระหว่างการตั้งครรภ์
สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะเข้าเครื่อง Hyperbaric Oxygen เดี๋ยวพยาบาลจะแนะนำการปรับหูกับคนไข้นะคะ ก็คือพยาบาลจะมีน้ำให้หนึ่งขวด เพื่อที่จะให้คนไข้จิบแล้วเพื่อปรับหู ถ้าจิบน้ำแล้วไม่รู้สึกดีขึ้น กลืนน้ำลายช่วยได้ ขยับขากรรไกรช่วยได้ แล้วก็ปิดจมูก แล้วก็เป่าลมช่วยได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเจ็บหรือว่าทนไม่ไหวหูอื้อเกินไป ยกมือขึ้น พูดได้เลยค่ะ พยาบาลมีโทรศัพท์ที่สามารถคุยกับคนไข้ที่ด้านนอกได้ค่ะ แล้วก็พยาบาลมีกำไลกันไฟฟ้าสถิตนะคะ ที่จะใส่ที่ข้อมือคนไข้เสียบกับตัวเครื่องค่ะ
การรักษาด้วยเครื่องไฮเปอร์บาริกนอกจากโรคที่หมอพูดไปนะคะ เราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในคนไข้ที่นอนไม่หลับปวดหัวไมเกรนเรื้อรัง หรือแผลผ่าตัดหลังศัลยกรรมได้นะคะ ช่วยลดบวมแล้วก็ให้แผลหายไวขึ้นนะคะ การรักษาด้วยออกซิเจนแรงดันสูงเป็นอีกหนึ่งการรักษาเสริมที่มีประโยชน์มาก แต่ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ หากใครสนใจปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang นะคะ